กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจุกรูจุกรูนะฮะเขากระโดงเนี่ยที่ดินการรถไฟสมมติว่าเป็นของหลวงนะสมมตินะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าไม่ได้อ่านคำพิพากษาละเอียดถ้าศาลตัดสินแล้วก็ฝากเนวิน ฝากศักดิ์สยามแล้วก็ฝากใครด้วย อนุรักษ์ด้วย ฝากช่วยคืนหลวงด้วยนักการเมืองและมาเฟียต่างๆนี่แม่งก็เต็มบ้านเต็มเมืองก็ฝากชาดาด้วย นะชาดาก็นักเลงเก่าเองท่านต้องปราบนักเลงทั่วประเทศแล้วก็ปราบนักเลงที่อุทัยธานีด้วย นะแบบที่พลตำรวจโทเรวัตชาดานี่เป็นเสือต้องไปปราบนักเลง เสือไปกัดหมา ปราบได้ทั่วประเทศ เพราะชาดาเป็นนักเลงมาก่อนแต่ปัญหาว่าลูกน้องชาดา นะจะปราบไหม นะแล้วก็พรรคพวกเดียวกับชาดาที่จังหวัดบุรีรัมย์จะปราบไหม นะเรวัตเขาถาม ปราบหมดเหลือแต่ นักเลงบุรีรัมย์หรือเปล่าหรือว่านักเลงที่อุทัยธานีหรือเปล่าเพราะว่าพวกเดียวกันหรือเปล่านี่เรวัตเขาพูดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปบุรีรัมย์เนี่ย บุรีรัมย์เนี่ยเขาเจริญนะยอมรับนะเจริญนะ จังหวัดเขาเจริญมากเพราะว่าสสเอ่ยคุณเนวินเขาเก่งแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเรื่องเขากระโดง ที่การรถไฟถ้าสมมุติว่าเป็นของการรถไฟก็อยากจะฝากให้ตระกูลคุณเนวินคืนหลวงด้วยสมมุตินะสมมุติว่าเป็นของการรถไฟแล้วกัน สมมุติว่าเป็นของการรถไฟที่ดินนะสนามฟุตบอลหรืออะไรเนี่ยสมมุติว่าเป็นของการรถไฟเนี่ย และมีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดแล้วฝากคุณเนวินกับคุณอนุทินนะ ที่ดูแลกรมที่ดิน ช่วยเอาคืนหลวงด้วย เพราะว่าคุณเนวินข้อดีก็มีเยอะ แต่สิ่งที่สังคมตั้งคำถามก็เรื่องเขากระโดงเนี่ยที่ดินการรถไฟสมมติว่าเป็นของหลวงนะสมมตินะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าไม่ได้อ่านคำพิพากษาละเอียดถ้าศาลตัดสินแล้วก็ฝากเนวิน ฝากศักดิ์สยามแล้วก็ฝากใครด้วย อนุรักษ์ด้วย ฝากช่วยคืนหลวงด้วย นะ เพราะว่าท่านใหญ่โตกันทุกคนเนวินก็ใหญ่โตในจังหวัด ใหญ่โตในพรรคภูมิใจไทย อนุทินก็ใหญ่โตเหลือเกินตำแหน่งชาดาก็ใหญ่โตไหนๆจะปราบมาเฟียแล้วอ่ะ ฝากดูแลที่บุรีรัมย์ด้วย เรื่องที่ดินการรถไฟอ่ะ ที่ดินเขากระโดงเนี่ยอยู่ในความครอบครองของใคร ช่วยคืนให้กับประเทศชาติด้วยดีไหมครับพี่น้องครับ ฝากด้วยนะครับ ถ้าสมมุติมันเป็นของหลวงศาลตัดสินแล้วมันจบแล้วเนี่ยอนุทินเนวินศักดิ์สยาม นะท่านเป็นคนเก่งคนดีท่านบอกจะเข้ามาปราบมาเฟียฝากหน่อยเถอะครับ นะ ฝากหน่อยครับ ผมไม่ได้บอกว่าท่านบุกรุกที่การรถไฟหรืออะไรนะแต่ฝากหน่อยถ้าศาลตัดสินจบแล้วเนี่ยช่วยคืนให้ประเทศชาติท่านจะเป็นวีรบุรุษของจังหวัด บุรีรัมย์เลยนะครับทั้งคุณเนวิน ทั้งคุณศักดิ์สยามทั้งคุณอนุทินทั้งชาดา นะครับ พูดถึงบำรุงโหนกระแสอะไรต่างๆนี่ผมไม่ได้ติดตามเลยนะบำรุงอะไรโหนกระแสเนี่ยขออนุญาตผ่านไปก่อนไม่ติดตามเรื่องอะไรก็ไม่รู้ บำรุงโหนกระแสไม่ทราบนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ติดตามหาเลยเพราะว่างานเยอะเหลือเกินจุกรู นะ นักการเมืองต้องซื่อตรงอย่าโกงชาติบ้านเมือง นะครับนี่ประชาชนก็บอกมา จุกรูจุกรูนะครับตรงไปตรงมานะครับ ว่ากันไปนะครับใครอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวผมลองดูนะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ เนี่ยเพราะว่าคดีความเยอะ งานเยอะนะ ตำรวจสอบสวนกลางรวบนายจุลาธิปกอายุ 29 ปีแอบอ้างเป็นเจ้าที่สำนักพระราชวังหลอกเจ้าของร้านอาหารดัง จะพา VVIP ไปใช้บริการ หลอกพระอ้างพาไปเทศแล้วเรียกเงินค่าใช้จ่าย ตรวจสอบประวัติฉ้อโกงเพียบเนี่ย18 มงกุฎเยอะแยะนี่อ้างจากสำนักพระราชวัง อ้างเบื้องสูงเนี่ยคนพวกนี้แม่งน่าจะเอาไปตัดหัวนะ และที่สำคัญก็อย่าคบคนชั่วเป็นมิตรคนไหนมันชั่วก็ห่างๆซะ นะคนไม่ดีคนวิ่งเต้นล้มคดีพ่อค้ายามาเฟียธุรกิจสีเทา นะคนชั่วๆเร็วๆเนี่ยห่างๆอย่าคบคนชั่วเป็นมิตร นะครับนะแล้วก็ นะมีเวลาก็ออกกำลังกายพักผ่อนนั่งสมาธิ รักครอบครัวมากกว่ารักเพื่อน นะหลายคนนี่ให้ความสำคัญกับเพื่อนครับ นะเพื่อนผมเนี่ยมีเป็นสสเป็นนักธุรกิจ วันๆไม่ทำอะไรแล้วครับวันๆเนี่ยจะไปแต่งานเลี้ยงเพื่อน วันนี้เลี้ยงรุ่นวันนี้เพื่อนรุ่นเพื่อนนั่นเพื่อนนี่ต่างๆลืมผัวลืมเมียลืมครอบครัวอันนี้ก็ฝากไว้ว่า นะ ให้สงเคราะห์ครอบครัวด้วยจริงไหมครับใครเห็นด้วยกับผมก็ช่วยแสดงความคิดเห็นเอาเวลาส่วนใหญ่ นะอยู่กับครอบครัวไม่ไลฟ์สดหลายวันเพราะไม่ว่างครับจุกรูครับ จุกรูจุกรู นะครับก็ฝากนะฮะตอนนี้หนี้สินต่างๆก็เยอะแยะกันหมดนะคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศเป็นคนยากจน มีแต่หนี้สิน รัฐบาลเพื่อไทยก็เลยเสนอนโยบายเขาเรียกว่านโยบายแจกเงิน นะฮะ นโยบายแจกเงินเนี่ยตรงใจประชาชนครับนะประชาชนอยากได้
ได้สำหรับรางวัลนี้
นะครับประชาชนอยากได้เงินจาก ไอ้นายกเศรษฐาพรรคเพื่อไทยก็ถือว่าโดนใจประชาชนนะ เพราะว่าทุกวันนี้คนไทยส่วนใหญ่เป็นคนยากจน คนส่วนน้อยเท่านั้นนะครับเป็นคนร่ำรวย นะครับเพราะฉะนั้นนโยบายแจกเงินเนี่ยเป็นนโยบายที่ตรงใจประชาชนแบบที่นายกเศรษฐาว่า คนมันจนๆทั้งนั้นนะส่วนใหญ่ประเทศ นะครับการแจกเงินเนี่ยตรงใจประชาชนสมัยหน้าก็อาจได้รับการเลือกตั้งมาเพราะว่าได้ไปแล้วคนละหมื่น นะครับอันนี้นโยบายเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็คงไม่เลิกหรอกก็คงเดินหน้าไป ถึงแม้จะมีคนไม่เห็นด้วยคัดค้าน จะติดคุกติดตารางหรือไม่อย่างไรก็ไม่สนแล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะหาเสียงไว้แล้วก็ต้องเอาเงินนี้ไปแจก นะครับนะส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้คัดค้านอะไรนะครับ ก็กราบเรียนนะครับก็ให้โอกาสท่านนายก เขาเรียกอะไรวะ ให้โอกาสนายกเศรษฐา ก็ในการดำเนินการตามนโยบายเพราะคุณมาจากการเลือกตั้ง ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณนะแต่ผมก็ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยนะผมเลือกพรรคก้าวไกล ทั้งสสเขตและสสบัญชีรายชื่อที่เขตบางกะปิผมไม่ได้เลือกเพื่อไทยแต่ผมไม่ได้ จะไปขัดขวางหรืออะไรต่างๆ นะครับ แต่ก็อยากให้ฝากให้รัฐบาลเศรษฐาแล้วก็คุณทักษิณซึ่งเป็นนายกตัวจริง ส่วนคุณเศรษฐาเนี่ย ก็แค่ตัวแทนของคุณ ทักษิณแค่นั้นเนี่ย ก็รอหลังจาก13เนี่ยวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็ได้ข่าวว่าอาจจะออกจากคุกมาบัญชาการเองหรือเปล่าตอนนี้ก็นั่งบัญชาการอยู่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ นะครับ ถามว่านโยบาย แจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยมันตรงใจประชาชนเพราะคนส่วนใหญ่ยากจน นะ ยากจนอยากได้ตังค์อยากได้อะไรต่างๆนะใครมาคัดค้านเนี่ยก็โดน คนที่เขาต้องการเงินเนี่ยต่อต้านหนัก รัฐบาลก็ใช้ประเด็นนี้ในการหาเสียง นะครับ ผมไม่คัดค้านนะแต่อยากจะฝากนะครับ คนที่เขาคัดค้านคนที่เขาไม่เห็นด้วยก็คือคนไทยที่เสียภาษีเหมือนกัน นะครับก็มีทั้งคนชั้นกลางและคนชั้นบนซึ่งเขามีความเชื่อว่าการนำเงินงบประมาณที่มาจากการกู้ยืมเงินเนี่ย แล้วเอามาแจกเนี่ย มันไม่คุ้มค่าอันนี้คือสิ่งที่เขาคัดค้านนะ และเขาไม่เห็นด้วยถ้าเอาเงิน500,000 ล้าน ไปสร้างสนามบินสร้างโรงพยาบาลสร้างถนนหนทางหรือไปลงทุนทำโรงงานไฟฟ้า หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่คนเขาไม่เห็นด้วย นะ ก็มีทั้งข้าราชการนักเศรษฐศาสตร์ต่างๆคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ นะครับนี่เขาคัดค้านเพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะกราบเรียนไปยังท่าน นะนายกตัวจริงที่อยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจก็คือทักษิณ ซึ่งหลังจากวันนี้มีโอกาสได้รับการพระราชทานอภัยโทษก็จะมาบัญชาการประเทศไทยด้วยตัวเองส่วนคุณเศรษฐานี่ก็ผมเชื่อนะ ก็ต้องรอฟังคำสั่งจากเขาเอานี่ตรงๆเลย นะ ก็อยากจะฝากนะให้นึกถึงข้อดีข้อเสียผมไม่ค้านนะครับ ไม่ต้องเข้ามาด่าอะไรผมนะผมไม่ได้คัดค้านครับคุณอยากแจกก็แจกไปแต่ว่าคุณต้องฟังเสียงคนที่เขาไม่เห็นด้วยเพราะว่าเขาก็เป็นคนไทยเหมือนกัน เพื่อไทยได้คะแนนเสียงมา10 ล้านเสียง มันคนตั้ง 60-70 ล้านเสียงเนี่ยส่วนที่เหลือก็เป็นคนไทยเหมือนกันเพราะนั้นก็ฝากนะนายกโทนี่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจและนายกเศรษฐาซึ่งเป็น นะตัวแทนของคุณทักษิณเนี่ยฟังเสียงคัดค้านและเอาไปคิดปรับปรุงแจกก็แจกไป นะไม่มีใครเขาว่าหรอกครับแต่ว่าฟังเสียงคัดค้านหรือไม่เห็นด้วยเนี่ยเอาไปลองคิดดู นะ ส่วนตัวผมเองเนี่ยบอกได้เลยนะครับไม่รับเงิน 10,000 บาทไม่ว่าจะกรณีใด นะ เพราะผมไม่ใช่คนยากจนไม่ใช่คนที่มีรายได้น้อย นะครับไม่ได้คนร่ำรวยมหาเศรษฐีแต่ว่าไม่เดือดร้อนและไม่อยากได้เงินภาษีเพราะส่วนตัวผมมองวันข้างหน้า ประชาชนต้องใช้หนี้เพราะเงินนี่ไปยืมเข้ามามีดอกเบี้ย ถ้าสมมติเอามาแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ นายกเศรษฐาบอกว่าเศรษฐกิจจะโต 5% ส่วนตัวผมไม่เชื่อ ผมเองทำงานอยู่กับสถาบันการเงินมาประมาณ30 ปีทุกวันนี้ทำงานกับสถาบันการเงินอยู่ได้คุยกับเพื่อนๆในสถาบันการเงินบอกเป็นไปไม่ได้เศรษฐกิจไทยจะโตถึง 5% ที่ผ่านมาก็ประมาณ 2% นะ ยกเว้นว่าเป็นนายกเทวดาหรือว่าโชคดี เศรษฐกิจดีทั่วโลกก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจมันไม่ดีปุ๊บหนี้สาธารณะมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะ ผมไม่ได้มีความรู้อะไรทางเศรษฐศาสตร์นะครับอันนี้ผมไปติดตาม นะ การพูดการจาการเสวนาของนักวิชาการและนักธุรกิจ ที่เขาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทองเขาเล่ามาถ้าเศรษฐกิจมันไม่โต 5% เนี่ย นะ ภาระหนี้มันก็จะมากขึ้น แล้วก็ประเทศเราก็จะลำบากมากขึ้น และต่อไปนักการเมืองเนี่ย พรรคอื่นๆเนี่ยนอกจากพรรคเพื่อไทยก็จะเอาบ้าง ถ้าเกิดว่าคราวหน้าพรรคเพื่อไทยได้คะแนนเสียงเขาแจกคนละหมื่น ต่อไปก็พรรคการเมืองอื่นก็เอาบ้างครับ แจกแม่งเป็นคนละแสนไปเลยครับ นะครับแจกกันไปเรื่อยๆถ้าเศรษฐกิจมันดีจริงประเทศก็เจริญแต่ว่าถ้ามันไม่ดีขึ้นมาถึง 5% ที่ผ่านมามันแค่ 2% นะครับ ภาระหนี้มันก็เยอะแยะต่อไปก็จะเหมือนกับเวเนซุเอลาหรืออาร์เจนตินาหรือประเทศอะไรที่มันล้มเหลวเนี่ยอันนี้คือความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้น อดีตผู้ว่าการธนาคารในประเทศไทยนักการธนาคารต่างๆเขาก็ไม่เห็นด้วย